สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะพาทุกท่านมาพบกับผลิตภัณฑ์ ageLOC Reset ครับ ageLOC Reset ครับคือนวัตกรรมในการค้นหากับตัวบ่งชี้ไปยังต้นกำเนิดของกระบวนการการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือด และจากการวิจัยครับทำให้เราค้นพบสารอาหารอันทรงพลังที่จะเข้าไปยังจุดต้นกำเนิดของการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือด นั่นคือสารที่มีชื่อว่าแอนโทไซยานินครับ กระบวนการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดหรือที่เรียกว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมครับคือกระบวนการนำสารอาหารจากหลอดเลือดไปใช้ประโยชน์ในเซลล์ครับเพื่อเปลี่ยนสารอาหารเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังงานหรือพลังงานสะสมนอกจากนี้การที่สารอาหารจากหลอดเลือดถูกไปใช้ประโยชน์ในเซลล์แล้วยังเป็นการลดของเสียที่เกิดในหลอดเลือดอีกด้วยเพราะทำให้สารอาหารส่วนเกินไม่ตกค้างในหลอดเลือดนั่นเองครับ และโดยรูปแบบการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันครับทำให้มีเพียงแค่หนึ่งในแปดของประชากรทั่วโลกเท่านั้นที่มีการจัดการภายในหลอดเลือดที่ดี วิถีชีวิตในยุคปัจจุบันครับเป็นวิถีชีวิตที่ทั้งนิ่งเฉยไม่ค่อยมีการขยับไม่ได้กินอาหารที่ดีมีไขมันสูงนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอกินผักผลไม้น้อยและยังมีความเครียดสูงอีกด้วยนั่นส่งผลให้การจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดไม่ดีครับแต่หากคุณมีรูปแบบการใช้ชีวิตที่ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนนอนหลับพักผ่อนเพียงพอผักผลไม้เพียงพอและไม่เครียดนั่นจึงจะทำให้การจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดของคุณดีขึ้นแต่ด้วยวิถีชีวิตในยุคปัจจุบันคงจะทำให้ใช้ชีวิตแบบด้านขวาได้ค่อนข้างยากมากทีเดียวครับ แอนโทไซยานินครับจึงพร้อมจะเป็นตัวช่วยให้กับทุกท่านในการช่วยการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดโดยแอนโทไซยานินครับเป็นสารสกัดจากพืชที่มีสีม่วงสดหรือน้ำเงินเข้มซึ่งมีอยู่ทั้งในผลไม้เบอร์รี่และธัญพืชจากคำที่ว่ากินผักผลไม้ครบเจ็ดสีพบว่าคนส่วนใหญ่ครับมักจะได้สีที่เยอะก็คือเขียวแดงส้มและเหลืองแต่สีที่คนได้น้อยมากๆนั่นคือสีม่วงครับจากแอนโทไซยานินซึ่งพบว่าคนยุคปัจจุบันได้รับแอนโทไซยานินต่ำกว่า ยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน ในขณะที่ความเป็นจริงแล้วเราควรจะได้แอนโทไซยานินไม่ต่ำกว่า สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับเพื่อการมีสุขภาพการจัดการภายในหลอดเลือดที่ดีนั่นเอง ซึ่งแอนโทไซยานินนั้นก็จะได้จากผักผลไม้และธัญพืชสีม่วงครับไม่ว่าจะเป็น blackcurrant black rice พลัมกะหล่ำม่วงบลูเบอร์รี่เอลเดอร์เบอร์รี่องุ่นม่วงแครอทม่วงและบิลเบอร์รี่ แต่แอนโทไซยานินนั้นก็มีหลากหลายชนิดครับแต่พบว่าครับแอนโทไซยานินที่มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อสุขภาพการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดนั่นคือแอนโทไซยานินที่มีชื่อว่าไซยานิดินและเดลฟินิดินที่จะพบมากอยู่ใน blackcurrant บิลเบอร์รี่และ black rice หรือข้าวสีนิลนั่นเอง และนั่นจึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสิทธิบัตร ageLOC Reset ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรเฉพาะของนูสกินที่ใช้เวลาวิจัยกว่า เจ็ด ปีได้รับการจดสิทธิบัตรอุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานินจาก black rice blackcurrant และบิลเบอรี่ให้แอนโทไซยานิน สองร้อยสิบห้า มิลลิกรัมต่อวันและยังเป็นแอนโทไซยานินที่ชื่อว่าไซยานิดินและเดลฟินิดินอีกด้วย และที่สำคัญครับ ageLOC Reset นี้ได้สกัดมาจากสมุนไพรสายพันธุ์เฉพาะ ด้วยวิธีการสกัดเฉพาะ และได้มาซึ่งสารสำคัญเฉพาะ คือไซยานิดินและเดลฟินิดิน และได้ทำการจดสิทธิบัตรเอาไว้แล้ว หมายความว่าไม่มีใครสามารถลอกเลียนได้นั่นเองครับ โดยประโยชน์หลักสำคัญครับของ ageLOC Reset เลยนั่นก็คือกระบวนการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือด และการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดที่ดีนั้นยังส่งผลที่ดีอีก ห้า เรื่องตามมาครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมสุขภาพทางเดินอาหาร ส่งผลดีต่ออวัยวะสำคัญต่างๆ ทั้งตับและหัวใจ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงการเกิดการอักเสบ และส่งเสริมการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายอีกด้วย และไม่ว่าคุณจะมีการจัดการหลอดเลือดที่ไม่ดีจากรูปแบบชีวิตแบบนิ่งๆเฉยๆ ageLOC Reset ก็ช่วยยกระดับการจัดการภายในหลอดเลือดให้กับคุณได้ หรือถ้าคุณมีการจัดการภายในหลอดเลือดที่ดีอยู่แล้วจากชีวิตที่ active ออกกำลังกายเยอะพักผ่อนเพียงพอ ageLOC Reset ก็ช่วยยกระดับการจัดการหลอดเลือดที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกได้ด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ ageLOC Reset ครับมาในขวดสีม่วงด้วยความสุดพรีเมียมเลย บรรจุ หกสิบ softgel ครับรับประทานได้ สามสิบ วัน และขนาดแนะนำคือ สอง softgel ต่อวันในตอนเช้าครับ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ ageLOC Reset ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพเมตาบอลิก หรือส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการภายในหลอดเลือด ด้วยส่วนผสมของแอนโทไซยานินสูตรเฉพาะ และสิทธิบัตรครับ จากการใช้เวลาวิจัยกว่า เจ็ด ปี ด้วยสารสกัดจาก black rice blackcurrant และ bilberry พร้อมผลลัพธ์ที่ดีอีก ห้า ประการทั้งต่อทางเดินอาหาร อวัยวะสำคัญ การเผาผลาญพื้นฐาน ต้านอนุมูลอิสระ และการอักเสบ ช่วยชดเชยสุขภาพที่คุณต้องเสียไป และยังประสานฤทธิ์กับรูปแบบการใช้ชีวิตที่ดีของคุณเหมาะกับทุกรูปแบบการใช้ชีวิต และยังผลิตด้วยมาตรฐาน หก เอส อีกด้วย นึกถึงการจัดการภายในหลอดเลือดที่ดี นึกถึง ageLOC Reset ครับ